เธอช่างดูสดใส และสวยงามเกินใคร ในช่วงเวลาที่เธอนั้นอยู่กับเขา
ตอนอนุบาลถึงประถมแรกๆจะชอบวาดรูปฮะแต่รู้สึกว่าทำได้แป๊บๆก็เลิกฮะพอไปขอเอ่ออยากเล่นกีตาร์เขาก็คิดว่าเอ้ยมันจะดีไหมที่ที่จะให้เล่นกีตาร์เดี๋ยวก็เลิกอีกสรุปว่าดนตรีหรือการการเล่นดนตรีมันก็เป็นสิ่งเดียวที่ผมยังไม่เลิกจนจนถึงทุกวันเนี้ยฮะ
นี้ ฉันนั้นก็ยินดีที่ได้เห็นเธอปลอดภัยนะ เดินไปกับเขาลบคำว่าเราไม่มันจางหายไป
จากเด็กชายที่เคยถูกที่บ้านมองว่าไม่น่าจะจริงจังกับดนตรี หากการออกอัลบั้มทำมือตั้งแต่ม สาม และทำงานเพลงอิสระมาไม่น้อยกว่า แปด ปี คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าฮิวพัชรพลวงศาโรจน์เลือกแล้วที่จะเดินเส้นทางสายนี้ ไม่เพียงมีอัลบั้มทำมือ หากเขายังเป็นหนึ่งในศิลปินรุ่นเล็กที่ผลงานได้เปิดใน Cat Radio รวมถึงขึ้นคอนเสิร์ตในเทศกาลดนตรีอินดี้มาแล้วซึ่งเอกลักษณ์ที่แฟนเพลงจำได้ดีคือผมเกรียนขาวสามด้าน ซึ่งเป็นที่มาของนามแฝง The White Hair Cut เพราะตอนออกผลงานแรกๆเขายังเป็นเพียงเด็กนักเรียนเท่านั้น
มันมีที่มาจากตอนม สี่ เลยครับช่วงเริ่มทำเพลงที่ชื่อว่าวิ่งฮะผมเรียนรอดอฮะแล้วมันจะต้องตัดผมเกรียนฮะแบบขาวสามด้านผมก็เลยรู้สึกว่า เออไอ คำว่าผมขาวสามด้านเนี่ย มันน่าสนใจดีแล้วแบบ ลองหาแบบชื่อภาษาอังกฤษที่แบบมันตรงๆกับกับคำว่าขาวสามด้านแบบไว้ก็ลงตัวด้วยคำว่า white haircut ไปเลยฮะอีกประเด็นหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ส่งไปที่ Cat Radio แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งชื่อช่วงว่า Bedroom Studio ฮะผมได้รับการเปิดในช่วง Bedroom Studio ใช่ไหมฮะแต่ มันไม่ได้จบแค่นั้นฮะเหมือน เพลงวิ่งได้รับการเปิดในช่วงธรรมดาอีกด้วยฮะมันก็เลยเป็น เรื่องที่แบบ ตอกย้ำให้เขาเขาเชื่อว่าว่า มันมันสามารถทำจริงจังอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมฮะ
ปัจจุบัน The White Hair Cut ออกผลงานมาแล้วถึง สิบสอง ซิงเกิลรวมถึงงานล่าสุดอย่างปลอดภัยภายใต้สังกัดใหญ่ย่านอโศก และฮิวพัชรพลกำลังศึกษาต่อด้านดนตรีและธุรกิจบันเทิง ที่คณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร การก้าวจากเด็กที่เคยถูกมองว่าไม่เอาไหน มาจนถึงวันที่ทำตามฝันได้สำเร็จ ส่วนหนึ่งเขาเชื่อว่าเป็นเพราะการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากทางบ้าน
ผมเชื่อว่าเขาคอย support ตลอดอาจจะทำให้รู้ว่าเขาก็ก็คงต้องเชื่อเราอยู่พอสมควรนะฮะไม่งั้นเขาคงอาจจะ ไม่ support เราขนาดนี้ จริงๆถ้าย้อนกลับไปตอนม สี่ ผมก็อาจจะคิดว่า อยากมีเพลงสิบล้านใช่ไหมครับ สุดท้ายยังไงมันก็เหมือนแบบ ปีนเขา หลายๆหลายๆลูก ไปเรื่อยๆอยู่ดีครับ
มันไม่อาจย้อนช่วงเวลานั้นคืนจะเก็บไว้ เรื่องราวที่ดี
หนึ่งในเป้าหมายต่อไปของนักแต่งเพลงวัยรุ่นมองว่า เขาอยากจะมีผลงานเพลงที่ทำยอดวิวทะลุ สิบ ล้านให้ได้อีกครั้ง หลังประสบความสำเร็จกับเพลงคนคนหนึ่งเมื่อ สอง ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามเขามองว่าการเป็นศิลปินก็แค่ก้าวแรกในวงการเพลงเท่านั้น หากเป้าหมายที่อยากจะไปให้ถึง คือการก้าวไปเป็นโปรดิวเซอร์ที่อยู่เบื้องหลังผลงานฮิตให้ได้ในอนาคต
ใครและไม่ต้องกังวลใจ ฉันยอมและไม่เป็นไร แค่มีเขาอยู่ตรงนั้นข้างข้างเธอให้เธอมีวันที่สวยงาม